อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลก แน่งแน่งเอ้าพระทองแหล่ เจ้าคนนี้เจ้าคือว่าโพเวลานี้ <coughs> เวลาใดล่ะ เวลานี้ก็ สามที่ทุ่มหรือที เดี๋ยวมาดูชม บัดที่นี่สิมีเรื่องมีเล่ามาบอกมากล่าวกันโค้งสุดท้ายเอองวดประจำวันที่เอ่อสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาหมู่เจ้า พอทั้งแลไปตามเรียกความฝอกความฝันมา เออเดี๋ยวจะมาว่ากันคำคืนนี้ล่ะเป็นโค้งสุดท้ายเลยนี่หมู่เจ้า เราครับเนาะบวกลบคูณหารเบิ่งตัว ว่ามีอย่างแน่ผู้ใดฝันอย่างไรแน่เรียบเรียงเสียงประสานไม่หมู่เจ้า ให้เป็นแนวทางได้เบิ่งได้ฟังกันเบิ่ง ได้เบิ่งได้ฟังทั้งเบิ่งทั้งฟังกันละอืมอันเดียวกันเนาะครับเนาะ เอองวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสามตัวสองตัวเดี๋ยว บอกก่อน ขัดมาพิเศษเป่งๆ ความฝันนี่ บ่ทันได้ลง เอาเริ่มแรกสิวางได้ดีเนาะครับเนาะพอต้องเรีย เจ้าเดี๋ยวลองเว้า เอาสำหรับเลขท้าย ตามสารที่พอต้องแลไปทายทับมาปูคุณหารนี่ อืมมาอันดับหนึ่งนะครับเนาะเออปูคุณหารสุดยอดอยู่แล้ว บัดที่นี่ก็มาล่องลงมากก็ปูพญาเต่า ท่านผู้ชมเอ่อที่พอต้องแลทายทับมาบ่จักกี่รายการให้เบิ่งครับว่า เอ่อสารไหนที่พอต้องแลว่าได้ไปทายถ้ำเออโดนๆจังถิ่มไปนี่ให้ระวังนะครับเด้อเลขท้ายคือพอต้องแลว่าได้เหตุการณ์บ้านคือว่าได้ ที่มาเว้านี่ตามหลักนี่ผมต้อง สารใดให้ตัวใดมีตัวใดแน่ต้องมารายงานให้หมู่เจ้าก่อนเออวันที่ถึงวัน ร่ำรวยของหมู่เจ้าสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ ขอโทษขออภัยเรียบเรียงเสียงประสานมาแต่ว่ามันก็อยู่ในเอ่อของหมู่เจ้าอยู่บุคคลก็แคปไว้ ให้เบิ่งย้อนหลังเอานะครับเด้อคลิปต่างๆที่นี่ที่ผมที่มานำเสนอในคืนนี้ เออบ่เป็นเลขสารที่ต่างๆมาดอกเป็นเลขเออเป็นโชคลาภ ที่ระหว่างความฝันกับ เออ ที่พอต้องแลให้ไปเนาะครับเนาะเลข เอองวดสิมานี่มันสิมีหยังคือจังไดเนาะแล้วก็บ่สิบ่เว้าความฝันให้ผู้เจ้าฟังให้เจ้าตีเอา คือความฝันมื้อนี้พอต้องแลไปสอบถามไปติดตามพี่สาวพอต้องแลคนเดิม เออพี่หมวนที่เคยนักตีความฝันแม่นหรือว่าเพิ่นก็ฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สามตัว เนาะครับเนาะเพิ่นได้สามตัวก็ความฝันเพิ่นนี่แหละครับงวดนี้เพิ่นก็เว้าความฝันให้ฟัง ไปสอบถามเพิ่นมื้อนี้ไปเพิ่นเห็นเห็นจังไดมักจังไดเลขมาจังได ผมก็สิมาบอกหมู่เจ้าให้ฟังให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะมันตรงกับเลขหมู่เจ้ามักบ่ อืมผู้ลางคนก็สิว่าพอต้องแล นี่เจ้าว่าเอิ้นข่อยยังดูสิ ยุ่งกัดข่อยเลย อยู่ในห้องกัดเด้เนาะครับเนาะหาลางเทื่อว่าคันยุ่งหรือคันหยังบุเฮ้ยมูลมานบุ พอต้องแลนี่ก็เป็นแบบอีกแบบนึงนะครับเด้อผู้ลางคนก็สิว่าอีหยังก็ลมพิษเนี่ย สิเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนฝนสิเข้าหน้าหนาวเรื่องสิเข้าหน้าฝนสิเป็นโลดเนาะครับเนาะแปลกอืม คือเป็นสิเนาะ อ่ะมาที่นี่สิ เดี๋ยว พี่ว่าผู้ลางคนว่าพอต้องแล เจ้า คือเป็นคนเว้าตลกแค่ห้าเถอะเว้าเก่งเถอะ ลองลองเว้า อันใดก็ได้อะเป็นที่คนห้องสารพัดอหย่างน้อยเนาะห้องสารพัน สารพันนี่เพิ่นห้องย่ามใดเนาะอันนี้คือภาคอีสานนะครับเด้อถ้าเขาคนภาคอื่นเคยได้ยินบ่สารพันน่ะ ร้องสารพันเขาเอิ้น ภาคใต้พี่น้องทางภาคใต้ทางภาคเหนือ ทางกรุงเทพมหานคร เอฟ ซี ภาคแดนะครับเนาะ เอ่อ เอฟ ซี เอ่อขอ สวัสดี เอ่อชาว เอฟ ซี พี่น้องทางกรุงเทพเป็นไงครับพวกเจ้าทำมาหากินกรุงเทพ เออสะดวกสบายบ่นุ่มอาบว่าไปกรุงเทพนี่ เอฟ ซี มาต้องแลหลายเลยอยู่เมืองกรุงเทพป่ะนะอ่ะ ก็ทำมาหากินไปครับเนาะเออเมืองกรุงเทพนี่มันเมืองสวรรค์บ้านนาโอ้สวรรค์ในเมืองกอกอือ มีทุกอย่างอยู่ในหันครับ พอต้องแลนี่ก็ว่าเป็นคนกรุงเทพกับเบียนออกจากโรงเรียนแล้วคือของกรุงเทพเลย นุ่มอามก็เป็นเด็กเทพนะครับนี่นุ่มอามนี่มีคนเกิดอยู่กรุงเทพ เออในเมืองหลวงนะครับเนาะ ใส่ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงพอต้องแลเข้าใจดีครับ พอต้องแลอยู่ในเมืองหลวงนี่ บนธรรมดาครับอยู่จนหู ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์มานะครับเนาะอันไหนเป็นไหนมองไหนอยู่ใสอยู่ในสมองพอต้องแลเบิดกรุงเทพนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอยากหัวตัว กรุงเทพติ อยู่ในสมองพอต้องแลเบิด ถนนเส้นไหนไปใส่ซอยไหนหูจักเบิดละอันนี้ว่ามันคุยเลยนี่อาชีพแท็กซี่เนาะอืม ว่าคุยว่าแม่นแต่ว่าก็จำบ่ได้เบิดทุกหมองดอกมองคอเราแค่แลมองนั้นก็บ่ค่อยหูจักดอกมันผู้ใดสิไปจำหลายปานนั้นเนาะมันคอมพิวเตอร์เนี่ยอือ จำได้แต่จุดที่เจ้าของจำได้แต่ว่าหลายละนะครับเนาะ มา มาพอนะที่ว่ายังไงเจ้า เพราะยี่นี่ เราคือเขาจะว่าน้ำใหม่ไฟไหลดีตัวนี้ ที่เว้าตกลงกับเพิ่นว่าสิเว้าโดนี้ก็ไปทางอื่นอยู่เรื่อยบ่เว้าจักเทื่อถึงที่นาล่ามไปเรื่อยล่ามไปโน่นไปนี่ลองสารพันบ่ ภาษาสารพัน เอาสมมติว่าเกี่ยวกับโชคลาภอ่ะเกี่ยวกับโชคลาภเนาะเกี่ยวกับพอต้องเรียนไปหาขอตามศาลต่างๆหรือให้โชคให้ลาภผู้เจ้าเนาะแต่ว่าสิเป็นสิเว้าเป็นทำนองสารพันบ่คือไงเนาะ เอาบ่เฮา เอาซะเนาะเอา เอาเริ่มต้นศาลได้ก่อนเนาะ อ่ะ ปู่ขุนหาญก่อน ว่าปู่ขุนหาญเพิ่นให้มาเราสี่งวดเนาะครับเนาะปู่ขุนหาญนี่มารับเรื่องนี้นี่เป็นข่าวดังโด่งดังอย่างคัก เออลูกอามนี่ดังระเบิดกับปู่ขุนหาญ เนาะครับเนาะเอา เอาปู่ขุน เอาปู่ขุนหาญให้ภาษาสารพันเฮ้ยว่าอย่างนี้เห็นไปทัวเนาะยักแล้วตัวคิดจะว่าเคยว่าไปตัวให้พ่อได้มู่เจ้าได้ สิไปด่าบูด่าบึ้งได้ติอืม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชม เอฟ ซี พอทองแลนี่นี่คือภาษาสารพันเนี่ย ไปขอโชคขอลาปู่ขุนหาญ ไปขอโชคขอลาปู่ขุนหาญ งวดที่ งวดที่แล้วเป็นงวดที่สี่นี่ <coughs> ว่าไปครับ <coughs> งวดงวดที่แล้วเป็นงวดที่สี่ งวดสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นงวดที่ห้าของปู่ขุนหาญนี่ <laughs> ไปได้แล้วข่อยก็ได้ <laughs> งวดที่งวดที่ห้าของปู่ขุนหาญ ต่อมาเป็นปู่พญาเต่า ปู่พญาเต่า ให้งวดที่ผ่านมาให้สามตัว เลขถ่ายแล้ววันที่หนึ่งบัวไปได้อีกตัวนี้ข่อยว่าเจ้าที่ฆ่าเคยฆ่าสิเนาะ เอาปูได้ดอก ต่อไปนี้คือปูฤาษีตาไฟ คือปูฤาษีตาไฟขั้นโดนโดนขั้นโดนโดนไปหาเพิ่นนี่ เลข เลขอยากใหญ่ของปูฤาษีไฟ เลขอยากใหญ่คุณปูฤาษีตาไฟ เป็นฉายาของเหล็กของเพิ่นนี่ก็ไปซอกไปเบิ่งกันเลยล่ะเนาะครับเนาะ ใช่เนาะ สารต่อมาเป็นปูดาบดำ ปูดาบดำก็ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา ให้มาบ่เคยบ่เคยขาดสายเออขัดขัดเนี่ย คิดบ่ออก คิดบ่ทัน ต่อมาอีกทีก็ปูฤาษีกาดเหล็ก ปูสีปูฤาษีกาดเหล็กเพิ่นอยู่ในดงใหญ่อยู่ในดงใหญ่คุ้มครอง พื้นที่ พอต้องแลไปเยี่ยมทุกที พอต้องแลไปขอทุกที บ่เคยให้มีอีหยังมาหลอกหลอนนี่ปูฤาษีกาดเหล็กได้นี่ มีแต่ให้โชคให้ลาภพอท้องแล กลับมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมช่องของพอท้องแลพูด ยังอีกเนาะสารอีกเนาะคิดก่อน เมียมาบ่บ่ได้ไปเด้ เบิดเรียนเนาะโว้ บัดทีนี้เอาเต่า ต่อมาก็เห็นเต่าเห็นเต่าเข้าบ้านพ่อใหญ่นิด พ่อใหญ่นิดบ้านเลขที่หกห้า มันไปอยู่ใน ใต้รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์กทหกสี่สามมอเตอร์ไซค์กทหกสี่สามนี่ฟังเอานี่คือภาษาสารพัน พ่อใหญ่นี่นี่ เจ้านี่เป็นบ้าเนาะ ถึงข่อยสิบ้าก็บ้ามีเหตุผล บ้ามีเหตุผลให้หมู่เจ้าอารมณ์ดีให้หมู่เจ้าอารมณ์ดีทุกคนว้าวเนาะครับเนาะ สาได้เนาะ คือเบิดแล้วบุ เบิดแล้วติ เดี๋ยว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  มีบ่ บ่มีนะ โอ้ยมีสัน บัดทีนี้ไปหาปูสั่ง ปูสั่งอยู่บ้านโคกหัง นานๆไปหาเพิ่นเพิ่นก็ให้ของดีนี่คือปูสั่งเนาะครับเนาะ อืม ปูดีเนาะ เบิดแล้วต้น เบิดแล้วอ้าวมาที่นี่ขันเบิดแล้วก็บ่เข้าเรื่องตัวขันเป็นภาษาสารพันเบิดแล้วอ้าวนั่นนั่นเข้าเรื่องเออสำหรับคืนนี้คืนนี้ก็รอบเดียวคำนี้บ่ได้ว่าโดนเลยอ่ะพอ เอามาที่นี่เลขคือเลขเอ่อ วันที่งวดวันที่สิบหกเอ่อกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบอกต้องแล้วสิมีสามตัวและสองตัวให้ท่านผู้ชม <coughs> งวดสิบห้าเลยครับนะ เดี๋ยวผมสิบอกความฝันที่หลังนะครับเนาะผมสิบอกว่าเรื่องความฝันที่หลังผมสิให้ขานเลข เออจะก่อนเอาสามตัวพ่อทองแหล่ มอบให้คือเป็นเลขเออ สิคันว่าสิเป็นเลขคำนวณของผมแม่นคือเลขหลายๆอาจารย์มาเรียบเรียงเสียงประสานมาใส่กันเอาแต่ตัวเป่งๆมาใส่กันเอาคัดให้สามตัว งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาสามตัวได้มาที่นี่ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า เก้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเก้าอันนี้คือหมวดสามตัวนะครับเนาะ แล้วก็สองตัวสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด ห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่หนึ่งสี่นี่คือหมวดสองตัว งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไอ้ผู้เจ้าได้ฟังเดี๋ยวเบิ่งเป็นแนวทางบัดที่นี่มาเข้าเรื่องความฝัน เครื่องฝันของพี่หมวนผมไปสอบถามไปสัมภาษณ์ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สามตัวห้าศูนย์สาม เออแปดเก้ากะเพิ่นก็ได้เพิ่นได้เพิ่นบอกเขาตั้งแต่เลยบัดที่นี่ก็เลยถามงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าปลายางหลายกวดเอากวดเอาแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นได้ละ เพิ่นได้สามตัวทั้งสองตัวมาที่นี่งวดนี้เออสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่นฝันว่า ก็ได้ปลากวดปลามาคือเก่าปลาขอนท่านผู้ชมคงสือจากปลาขอนนะครับเนาะจังไผสารที่ว่าหูดีว่าคำว่าปลาขอนปลาขอนสองบวก ปลาขอนสองบวก เดี๋ยวภาคต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลัง เอาอีสานก่อนเอาเอาคุณสารก่อนโอ้ยขอโทษขออภัยนะครับเด้อ มันบ่สุภาพว่ะคำว่าอีเนาะเอาคุณสารก่อน คุณสารมอบให้เออฝันนะครับเนาะเออความฝันของแม่หมวน ปลาขอนสองบวก ปลาขึ้นหัวตุลูติลีขึ้นเจ้าว่าหัวเจ้าว่าหางขึ้นคือหมวดที่ผ่านมา บัดที่นี่มีปลาตัวหนึ่งปลาเป็นปลาตะเพียนใหญ่ สั้นหางขึ้น เออสั้นหางขึ้นเพิ่นว่าฝันแบบคล้ายๆงวดที่แล้วเลย แล้วก็นะบัดที่นี่ถามว่าพี่หมวนชอบเลขอะไร ถามเด็กตัวเพิ่นจะก่อนว่าเพิ่นมักหยังหนึ่ง เพิ่นบอกเขาต้องแลมา หนึ่ง ตัวหนึ่งคือสองตัวนะครับเนาะ เจ็ดแปดนี่เพิ่นบอกมา สอง เพิ่นก็ย่านว่า มีหก เพิ่นก็ย่านว่ามีหกมีเก้าแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน สมมติว่าซื้อหกห้า หกห้ามันก็ตรงกันกับบ้านเขาเต้าพญานิต หกห้าก็ได้หรือว่าเก้าห้าเพิ่นว่าบัดที่นี่เลขสามตัวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นว่าบัดที่นี่ก็เลยมาเว้ากันว่าปลาขอนสองบวก ปลาขอนสองบวก คำว่าบวกปลาขอนนี่มันเป็นบวกนะครับอยู่แก่หน้าที่ตีเป็นศูนย์ก็ได้ เออสิตีเป็นศูนย์เลยนะครับเนาะ ปลาขอนสองบวกเข้าสิตีเป็นปลาขอนเป็นศูนย์เป็นศูนย์ก็ได้อันนี้คือเพิ่นว่าบาดที่นี่คำว่าสองบวก เพิ่นว่าสี่บ่หันมันออกห้าศูนย์สาม เพิ่นว่าบ่เนี่ยงวดนี้อาจสิอาจ อาจสิออกห้าศูนย์สองหรือหกศูนย์สองหรือเก้าศูนย์สองเพิ่นว่าจั่งสี่เพิ่นว่างวดสิมัน เลขมันสิออกบ่ไกลกันหรอกครับเพิ่นว่า เอออย่าลืมนะครับว่า ศูนย์สอง สองศูนย์ปลาขอนสองบวก เพิ่นว่าคำว่าหางปลาสี่ขึ้นนี่ หางนี่หาหก อันนี้ครับแม่บวนเพิ่นเว้า หางนี่สิตีเป็นหาก็ได้ตีเป็นหกก็ได้นี่ครับเด้อเพิ่นตีของเพิ่นเพิ่นก็ได้ของเพิ่นอันนี้เพิ่นให้เป็นแนวทางของทองแลมา เนาะครับเนาะอาจสิว่า ห้าศูนย์สอง หรือหกศูนย์สอง นี่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะหรืออาจจะเป็นสองศูนย์ก็ได้นะครับต้องตัดเป็นเอา อันนี้คือว่าให้เว้าให้ฟังความฝันแม่หมวนเป็นแนวทาง แต่ตัวเกตแปดแปดเกตนี่เราก็มักแล้วว่า นะครับเนาะเออแล้วก็ซื้อเกตสิไปซื้อตรงไหนซื้อขึ้นซื้อลง บอนที่ว่าแม่แต่ฝันว่าไปตกปลาอยู่เออบนที่ผ่านมาเพิ่นว่าคนตกปลาได้แตะปลาตะเพียน เอามือมาขูดเห็นบ่ครับ ปัจจุบันเลขตัวนี้มันคันตีเป็นออกลางกับลางนะครับเด้อเพราะว่าเออปลาตะเพียนนี่เก็ดแล้วก็เบ็ดนี่ เออปลาสิที่เป็นแปดก็ได้สิไปตีเป็นเกตก็ได้ ผู้ลางคนก็ตีว่าเบ็ดเป็นเกต ปลาเป็นแปดหรือเป็นเก้าก็ได้ คันเป็นคนตีเป็นก็คือออกเบ็ดแต่แล้วก็ฝันแม่นอยู่ เออแปดเก้านะครับแล้วที่ออกคานมาคือแปดเก้าก็ บน แต่ว่าพอต้องแลให้มาเกตเก้าเก้าเกตงวดที่ผ่านมามันก็เลยออกแปดเก้าดีจะสิไปซื้อตรงหลายซื้อขึ้นซื้อลงไว้กันไว้พอนะพี่หมวนว่านะครับเนาะ อันนี้ให้เป็นแนวทางเลยนี่มาที่นี่จี นี่แหละครับเลขความฝันแม่หมวนนี่ก็ช่วงนี้เพิ่นดวงเพิ่นกำลังเฮง นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเนาะอย่าลืมอย่าพลาดให้หมู่เจ้า ฟัง พอต้องแลก็สิมาส่องให้เบิ่งให้เป็นแนวทองแนวทาง เอออย่าสิไปเอาอหย่างตั้งเบิดว่าของเจ้าของมีจังใดบ่มีจังใดเข้ากันบ่ เออเจ้าของมักบ่ตรงกับความฝันเจ้าของบ่คนเฮาดวงวาสนามันสิบ่คนเฮาบ่มีก็บ่รวยพร้อมกัน แข่งอะไรแข่งได้อย่ามาแข่งบุญวาสนานี่แข่งบ่ได้นะครับด้า ท่านต้องติดเสือความฝันเจ้า อันเรื่องที่เขาๆที่นั่นหนาหูมาเจ้าก็ฟังไว้ เอามาเปรียบเทียบกับของเจ้ากับความฝันของเจ้านะครับเนาะ คนเฮานี่คืออยู่กับความฝันนี่เฮ็ดให้สิเป็นเศรษฐีไง ความฝันเจ้าของนี่ก็เป็นตัวที่นำทางให้เฮาไปเป็นอยู่ดีมีสุขได้กันนะครับเนาะความฝันนี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ผู้ลางคนก็ฝันว่าเกี่ยวกับรถกับลานี่แหละก็ไปซื้อทะเบียนรถนี่ละธรรมดานี่ละซื้อลอตเตอรี่ บังเอิญก็ไปซื้อรางวัลที่หนึ่งเยอะแยะไปเป็นข่าวแบบนี้มากต่างมากมายนะครับเนาะ นี่แหละถึงบอกว่าคนเฮาขันสิรวยบ่ยากขันสิมีก็บ่ยากขันสิจนก็บ่ยากคือกัน สิจนก็บ่ยากสิมีก็บ่ยากครับอืมคือ คือกันเบิดเป็นไปได้เบิดนะครับเนาะ อ่ะ กับผู้ลางคนก็หามาทั้งชีวิตก็มีอยู่ซ้ำนั้นก็หลายครับ ก็เห็นตั้ง ที่พอต้องแลเพื่อนฝูงหรือผู้ใดก็เห็นกันมากกับพอต้องแลคือกัน นะครับเนาะ บ่ได้ว่าถ้าไผแต่ของเห็นพอต้องแลเนี่ยสุดๆแล้ว เรื่องลำบากเรื่องผจญภัยมาหรือว่าเรื่อง ประสบ เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มีครับอ่ะ มาเบิ่งนำกันหมู่เจ้าพอท้องแล มีอารมณ์เบาอยู่พอไงนี่เอาธรรมดาตัวเนาะ ก็อารมณ์ดีไหม ยิ้มมาแล้วนี่จิตแจ่มใสเด้อ ตัวเอาเบิ่งกันนะพอต้องแลเจ้า บ่มีไหม มองได้ล่ะนี่แหละข่อยซอกให้เบิ่งอยู่นี่แหละนี่แหละครับด้า อันนี้ให้มือเจ้าเบิ่งไปแนวทางเอองวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับด้า ก็หนึ่งหกเก้าเก้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้า นี่แหละครับมูเจ้าก็เห็นอยู่ไม่ต้องขานก็ได้นะเออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่หนึ่งสี่ ก็คือได้เบิดนะครับเนาะ โอ้ยเลขมีสิบตัวหนึ่งไหม จับตัวไหนมาใส่กันกำหน้ากำหลังอยู่หันมันสิไปใส่รอด อันที่ว่าว้า เนี่ยเดี๋ยวเจ้าพันประตูออกประตูเดียว ใช่แล้วครับ อ้าวมาที่นี่ละที่ว่าเขียนไว้ว่าเลข แม่หมวน ความฝันเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเลขเบิ่นบ่แน่แล้วครับ ศูนย์สองแล้วอาจจะออกศูนย์สามก็ได้เด้ อ้วนอ้วนศูนย์สามแล้วอาจจะออกศูนย์สองก็ได้ ละว่านี่นะครับเนาะเลขตัวนี้ บ่ไปไกลหรอกครับวนเวียนเวียนอยู่ดอกอันเก่ามันนั่นละอืม เมื่อหันออกแปดเก้า มันสิออกหกเก้าหกแปด ก็ได้เบิดเก้าแปดก็ได้เบิดละ เนี่ยมูนี่เนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดฮู้ดอก ว่าเพิ่นสิออกหยังเอาแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่ดวงของผู้ใดมา อืมคนที่ถือก็บ่ยากดอกถือรับหูรับตาไปก็ได้ดอกผู้ละคนน่ะอืม ให้แม่ค้าขี้กิ่งผู้ละคนก็สิมีดวงติ ฝันก็บ่ฝันดอก ก็แม่ค้าหยิบลอตเตอรี่แค่สองใบนะ ก็มีครับที่ผู้ผู้บันไดก็เยอะแยะไปพอต้องแล้วเคยเจอมาแล้วแบบนี้ให้เขาให้มันหยิบให้ อืมคนให้โชคให้ลาภเฮากันครับเอาเกิดขึ้นได้เบิดเอามื้อนี้เอาสำหรับเอาพ่อสำหรับพ่อต้องแลคนเดิม เอา สำหรับค่ำคืนนี้ให้ผู้ชมได้เบิ่งได้ พอเป็นแนวทางแนวทาง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆซื้องามกับ เลขงวดสีมานี่สิบหกมิเออสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภใหญ่กับช่องพอต้องแลคนเดิมคือเก่าผู้คุณหารก็เป็นงวดที่หาของเพิ่น นะครับเนาะเออสารใดก็ว่าสารใดละเอา บุญผู้ใดฮู้ดอกว่ามันสิเกิดอะไรขึ้นออกตัวไหนเลข มื้อนี้เอาซ้ำนี้นะครับค่ำคืนนี้สำหรับพ่อต้องแหล่คนเดิมก็สิขอลาท่านผู้ชม ไปพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าเอา รางวัลใหญ่อย่างหมู่เฮาอืม อีกมือหนึ่งสองมือกันตัว ฟันเลตัวหมู่เจ้าบ่เคยพลาดดอกพอต้องแลให้ เอาพอต้องแลก็สิให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภทุกคนนะครับนะแฟนเพลงพอต้องแล เอฟ ซี พอต้องแลคนเดิมทั่วโลก ผู้ใดกดติดตามกดแชร์พอต้องแลก็สิถือเลข โชคลาภกับช่องพอต้องแลตลอดไปนะครับเนาะ มื้อนี้ค่ำคืนนี้เอาซ้ำนี้แหละครับพอต้องแลก็สิขอลาหมู่เจ้าไปลาจังไดเจ้าอยู่ห้องเจ้าของ เว้าแล้วก็สินอนด้วยตัวเขาว่าลาจังไดเอาก็ลาตัวนอนในรายการไหมโอ้เจ้าก็เว้าไปซัว ตามธรรมดาก็ลาเป็นค่อยร้อนอย่างนี้ก็ลาเก่าดิเอออ่าตามใจเจ้าอ่ะเออขอลาท่านผู้ชม เห็นนอนหลับฝันดีตัวอืมก็ให้ผมก็ให้หมู่เจ้าบุญนอนหลับฝันดีกันคงเกี่ยวอะไรคงไข่ใหญ่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แบนมือมาได้แก้วมานี่ตื่นขึ้นมาให้มือหนึ่งที่ <laughs> สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งว้าว เอฟซีพอต้องเรียนเฮงรวยสวยงามทุกท่าน อืมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับไปพอยี่ฮานี่ครับครับครับ